ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับก็วันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับคือรถทั้งสองคันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนื่องจากว่ารถนะครับถูกคนร้ายนะครับลักนะครับทีนี้คนร้ายเนี่ยขับรถด้วยความเร็วนะครับเพราะว่าเขาต้องหนีนะครับขับเนี่ยเต็มถนนเลยนะครับทั้งสองคันเนี่ยด้วยความเร็วนะครับสวนทางกับรถของจำเลยนะครับซึ่งจำเลยในคดีนี้เขาขับรถเนี่ยมาโดยทางของเขาปกตินะครับพอเขาเห็นรถเนี่ยนะครับซึ่งคนร้ายเนี่ยขับรถออกมาบนถนนนะครับเขานะครับขับรถเนี่ยหักหลบนะครับหักหลบเนี่ยแล้วก็ไปเฉี่ยวชนนะครับคู่กรณีนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับผู้เสียหายนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องเลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยประมาทนะครับขับรถเนี่ย หักหลบไปแล้วเนี่ยไปชนนะครับถ้าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับจำเลยเนี่ยนะครับจะอ้างเหตุสุดวิสัยได้ไหมครับเพราะว่าโอ้โหเหตุการณ์นะครับก็ค่อนข้างที่จะสะพรึงเลยนะครับเพราะว่าตกใจนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าอ้างเหตุสุดวิสัยได้เนี่ยจำเลยนะครับก็ไม่ต้องรับผิดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับคำว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 8 นะครับ จำเลยนะครับจะมาใช้ต่อสู้คดีนี้ได้หรือไม่แล้วคดีนี้นะครับศาลท่านนะครับจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายอย่างไรแต่ก่อนอื่นที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับให้ท่านมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 8 นะครับคำว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยหมายความว่าเหตุใดๆอันจะเกิดขึ้นก็ดีจะให้ผลพิบัติก็ดีเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้แม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะประสบเหตุนั้นเนี่ยจะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรอันพึงคาดหมายได้จากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้นนะครับคดีนี้ครับนอกจากศาลนะครับท่านเนี่ยจะหยิบยกมาตรา 8 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องเหตุสุดวิสัยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 420 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาด้วยนะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2522 นะครับคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยขับรถหลบรถของผอนะครับที่ขับสวนล้ำเส้นทางมาในระยะกระชั้นชิดนะครับจึงบังคับรถไม่ได้ไปชนรถของโจทก์นะครับที่คนขับเนี่ยหลบรถออกนอกเขตถนนมานะครับดังนี้ไม่ใช่ว่าจำเลยประมาทนะครับแต่เหตุเนี่ยเกิดเพราะเหตุสุดวิสัยนะครับคดีนี้ครับคนร้ายเนี่ยลักรถยนต์ของโจทก์นะครับและก็ของผอนะครับขับคู่กันมาตามถนนนะครับรถของโจทก์เนี่ยคนร้ายขับนะครับอยู่ทางซ้ายรถของผอนะครับขับอยู่ทางขวาของโจทก์นะครับล้ำเข้ามาในทางเดินรถของจำเลยขับสวนมานะครับมีรถ10ล้อนะครับอยู่หน้ารถของจำเลยนะครับขับหลบรถของผอไปทางขวานะครับโดยไม่เห็นไฟรถของโจทก์เพราะรถ10ล้อนะครับบังรถของโจทก์กับรถของจำเลยเนี่ยหลบไปในทางเดียวกันนะครับจึงชนกันนอกเขตถนนนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับและศาลอุทธรณ์นะครับเห็นว่าจำเลยนะครับละเมิดนะครับเป็นฝ่ายประมาทนะครับพิพากษาให้จำเลยนะครับใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ในคดีนี้นะครับ 20,000 บาทนะครับคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับเขาเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าศาลฎีกานะครับเชื่อว่าเมื่อคนร้ายเนี่ยลักรถยนต์ของโจทก์ที่1และรถยนต์ของนายถ่องเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยคนร้ายนะครับขับรถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยคู่กันไปนะครับโดยคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยขับรถยนต์ของโจทก์ที่1ทางด้านซ้ายของถนนนะครับและคนร้ายอีกคนหนึ่งเนี่ยขับรถยนต์ของนายถ่องเนี่ยนะครับทางด้านขวาของรถยนต์ของโจทก์ที่1นะครับโดยขับล้ำกันนะครับเข้าไปในเส้นทางรถยนต์นะครับที่แล่นสวนทางมาการที่นายจำรัดเนี่ยนะครับหันหัวรถยนต์ของจำเลยเนี่ยไปทางขวาเนี่ยเชื่อว่าคนร้ายนะครับขับรถยนต์ของนายทองเนี่ยมาในเส้นทางเดินรถยนต์ของจำเลยนะครับนายจำรัดเนี่ยนะครับจึงหันหัวรถยนต์ของจำเลยเนี่ยไปทางขวาเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้รถยนต์ของนายทองเนี่ยมาชนรถยนต์ของจำเลยนะครับหากนายจำรัดนะครับเห็นแสงไฟของรถยนต์ของโจทก์ที่1นะครับนายจำรัดเนี่ยก็ไม่น่าจะหลบไปทางขวานะครับเพราะถึงหลบไปยังไงเนี่ย ก็จะต้องถูกรถยนต์ของโจทก์ที่1เนี่ยชนในเส้นทางของรถยนต์ของโจทก์ที่1นะครับนายจำรัดเนี่ยน่าจะยอมให้รถยนต์ของนายทองนะครับชนรถยนต์ของจำเลยเนี่ยในเส้นทางของรถยนต์ของจำเลยมากกว่านะครับเชื่อว่านายจำรัดนะครับไม่เห็นแสงไฟของรถยนต์ของโจทก์ที่1เพราะรถยนต์บรรทุก10ล้อเนี่ยที่แล่นอยู่ข้างหน้ารถยนต์ของจำเลยนะครับหลบรถยนต์ของนายทองนะครับบังรถยนต์ของโจทก์ที่1นะครับและบังแสงไฟของรถยนต์ของโจทก์ที่1ส่วนเหตุที่รถยนต์ของโจทก์ที่1นะครับแล่นออกนอกเขตถนนนั้นเชื่อว่าคนร้ายนะครับขับหลบรถบรรทุก10ล้อที่หลบรถยนต์ของนายทองนะครับมากกว่าเมื่อนายจำหลัดนะครับหันหัวรถยนต์ของจำเลยไปทางขวาเพื่อหลบไม่ให้ชนกับรถยนต์ของนายทองในระยะกระชั้นชิดนะครับทำให้รถยนต์ของจำเลยนะครับซึ่งบรรทุกสินค้าเนี่ยมาเต็มคันรถนะครับและมีน้ำหนักมากเนี่ยเสียหลักการทรงตัวนายจำหลัดนะครับไม่อาจบังคับเนี่ยให้รถยนต์ของจำเลยเนี่ยแล่นไปตามถนนได้และเป็นเหตุให้รถยนต์ของจำเลยนะครับแล่นออกนอกเขตถนนเนี่ยไปชนรถยนต์ของโจทก์ที่1การที่รถยนต์ของจำเลยนะครับชนกับรถยนต์ของโจทก์ที่1เนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเรื่องความประมาทของนายจำหลัดนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยแต่เกิดจากเหตุสุดวิสัยนะครับดังที่จำเลยฎีกาจำเลยนะครับจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ทั้งสองพิพากษากลับนะครับให้ยกฟ้องเลยนะครับโอ้โหคดีนี้ต่อสู้กันมานะครับ3ศาลเลยนะครับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยเลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับแต่ศาลฎีกานะครับท่านให้เหตุผลเลยนะครับว่าการที่รถทั้งสองคันเนี่ยซึ่งถูกลักกันมาเนี่ยนะครับขับมาเนี่ยแซงกันขึ้นมาเนี่ยนะครับล้ำเข้ามาในช่องเดินรถของจำเลยนะครับจำเลยนะครับตกใจนะครับไม่คาดคิดนะครับว่าจะมีรถเนี่ยวิ่งเข้ามาล้ำในเส้นทางของตนเองนะครับจำเลยเนี่ยพยายามจะเบี่ยงหัวรถนะครับเพื่อที่ไม่ให้ชนกับรถที่คนร้ายขโมยมานะครับแต่รถเนี่ยนะครับพอเบี่ยงไปแล้วเนี่ยเกิดไปชนกับรถโจทก์เนี่ยนะครับอันนี้นะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องของเหตุสุดวิสัยนะครับดังนั้นเนี่ยจำเลยนะครับจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 326/2522 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับ ท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยเรียกร้องกับคู่กรณีไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์นะครับตามกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านขับรถไปชนเขานะครับท่านต้องรีบแสดงความรับผิดชอบนะครับโดยการที่รีบไปเยียวยาเขาเลยนะครับทนายอ้อนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำหลักกฎหมายดีๆเนี่ยมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ